เด็กหญิงลีลาวดี เป็นลูกสาวคนเดียวในลูก5 คนของนางสดใส เป็นเด็กหน้าตาน่ารัก นิสัยดี กิริยามารยาทงดงาม แต่เด็กหญิงลีลาวดีโชคร้าย เป็นไข้เลือดออกตายตั้งแต่อายุ 12 ปี แต่ด้วยความที่ลีลาวดีเป็นที่รักของพ่อและแม่มาก พ่อกับแม่จึงไม่เผาร่างของเธอ แล้วเก็บร่างของเธอไว้ที่เมรุวัดใกล้บ้าน สร้างแท่นศิลาสี่เหลี่ยมค่อมโรงที่บรรจุร่างไว้ แล้วสร้างศาลากุศลเป็นที่ตั้งศพโดยให้แท่นศิลาของเด็กหญิงลีลาวดี อยู่ติดผนังริมในของศาลา ข้างบนแท่นสูงขึ้นไปเหนือศีรษะคนยืน ติดตั้งรูปถ่ายของลีลาวดีไว้ ภายในปราสาทสามยอดทรงกระทัดรัดสวยงามมาก ศาลากุศลหลังนี้ ชื่อศาลาลีลาวดี คนทั่วไปเรียกว่าศาลาลีลาวดี เวลามีงานศพอื่นๆ ญาติญาติลูกหลานที่เป็นเจ้าภาพของศพต่างๆ ที่ตั้งสวดบำเพ็ญณศาลาหลังนี้ จะอุทิศบุญให้กับเด็กหญิงลีลาวดีอยู่เป็นประจำ เด็กหญิงลีลาวดีเมื่อตายแล้วก็กลายเป็นร่างทิพย์ เธอยังคงกลับบ้านไปโรงพยาบาล และศาลาลีลาวดี เพื่อไปรับส่วนกุศลที่ศาลาลีลาวดี ทำให้เธอยังไม่สามารถที่จะไปเกิดได้ ในขณะที่ร่างทิพย์ของเธอมีญาณพิเศษสามารถระลึกชาติเก่าได้ รู้เรื่องราวล่วงหน้าได้ ซึ่งคนที่สามารถติดต่อสื่อสารกับลีลาวดีได้นั้น คือหมออาเก ซึ่งเป็นผู้ที่มีสมาธิสูงมาก หมออาเก ป่วยเป็นโรคปวดประสาทในสมอง เนื่องจากเส้นประสาทบางเส้นทับกัน ปวดรุนแรงจนต้องเข้าโรงพยาบาล ตามปกติ หมออาเกจะพลังจิตสูงมาก ฝึกสมาธิได้ผลแน่วแน่ เป็นศิษย์ของอาจารย์พิเศษทางสมาธิคนหนึ่ง สามารถใช้จิตมองเห็นวัตถุ ในที่ครอบหนามิดชิดได้ แต่จิตนี้ไม่สามารถคลี่คลายความเจ็บปวดที่รุนแรงจากการปวดประสาทนั้นให้หายได้ เวลาปวดขึ้นมา หมออาเกก็จะภาวนา พุทโธ พุทโธ ให้จิตเป็นสมาธิอยู่เสมอ เพื่อรอให้พยาบาลมาฉีดยาระงับอาการปวด และให้หลับไป คืนหนึ่งเมื่ออาการทุเลาปวดลงบ้าง คุณหมอก็ได้ทำสมาธิอยู่เช่นเดิม อยู่ๆก็มองเห็นร่างลางๆ แต่พอลืมตาขึ้นก็ไม่เห็นอะไร คุณหมอจึงหลับตาเพื่อทำสมาธิต่อ พอหลับตาก็เห็นร่างเด็กหญิงอ้วนมากคนหนึ่ง คราวนี้ลืมตาก็ยังเห็นอยู่ ซึ่งในตอนนั้นมีเพียงแค่หมอคนเดียวที่มองเห็น ภรรยาของคุณหมอและพยาบาลประจำที่อยู่ในห้องซึ่งเฝ้าไข้อยู่กลับมองไม่เห็น คุณหมออาเกถามร่างของเด็กอ้วนว่า หนูเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ เด็กอ้วนก็ตอบว่า หนูป่วยเป็นโรคอ้วนตายในห้องนี้ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา และหนูก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งตายเมื่อปีก่อน เพื่อนของหนูอยากจะมาพบคุณหมอ เมื่อพูดจบร่างของเด็กน้อยผู้นั้นก็หายไป หลังจากนั้น หมออาเกก็ได้นอนภาวนาพุทโธต่อไป ประมาณ5 ทุ่ม ภรรยาและพยาบาลประจำก็หลับไปแล้ว แต่คุณหมอนั้นยังไม่หลับ และได้ยินเสียงหนูอ้วนปีคนเดิมพูดชวนเพื่อนให้เข้ามาในห้องของคุณหมอ หมอได้ยินเสียงนั้นก็ลืมตาขึ้นมา มองหาเจ้าของเสียง ก็มองเห็นหนูอ้วนปีคนหนึ่ง กับเด็กหญิงอีกคนหนึ่งอายุประมาณ12 ขวบ รูปร่างหน้าตาน่ารักมาก มายืนอยู่ข้างเตียง บอกคุณหมอว่า พ่อ หนูมาช่วยพ่อ คุณหมอเรียกภรรยาและพยาบาลให้ตื่น เพื่อมาดูหนูน้อยทั้งสองคน พยาบาลจึงรีบวิ่งไปเปิดไฟ แต่แม้พยาบาลจะเปิดไฟในห้องจนสว่างจ้าแล้ว ก็ไม่เห็นใคร แต่คุณหมอนั้นยังคงมองเห็นเด็กยืนอยู่ที่เดิม แล้วชี้นิ้วไปที่เด็กสองคน คุณหมอยังคงมองเห็นอยู่แค่เพียงคนเดียว ต่อมาหนูอ้วนปีก็ขอตัวจากไปก่อน เหลือเพียงแม่หนูตัวเล็กที่ยังคงอยู่ เธอนั่งบนเก้าอี้ริมเตียง คอศอกยันฟูกเตียง มือเท้าคางถามคุณหมอว่า คุณพ่อปวดศีรษะมากเลยเหรอคะ คุณหมอตอบว่า ตอนนี้ปวดมากจ้ะ แม่หนูน้อยจึงเอามือกุมศีรษะของคุณหมอ ตรงที่ปวดแล้วบอกว่า สักครู่จะทุเลา สักครู่อาการจะดีขึ้นค่ะ ไม่นาน อาการปวดหัวของคุณหมอก็ทุเลาลงตามคำของเด็กน้อย จากการไต่ถามของคุณหมอได้คำตอบของหนูน้อยร่างทิพย์ว่า หนูระลึกชาติย้อนไปอีกชาติหนึ่งได้ เมื่อชาติก่อน หนูเป็นลูกของคุณหมอ คุณหมอรับราชการในรัชกาลที่3 เป็นผู้คุมนักโทษ และเป็นคนทรมานนักโทษให้รับสารภาพผิด การเจ็บปวดอย่างรุนแรงนั้น เกิดจากกรรมที่คุณหมอใช้เครื่องมือ บีบขมับชายร่างอ้วนใหญ่สูงดำคนหนึ่ง ที่อัยการคุมตัวมาลงโทษ โดยเขามิได้ทำความผิด บีบให้สารภาพเท่าไหร่ เขาก็ไม่ยอมรับ คุณหมอก็บีบหนักเข้า กระทั่งเขาทนไม่ไหว และตายในที่สุด ก่อนสิ้นใจตาย เขาผูกอาฆาตจองเวรไว้ ผลของการจองเวรตกแก่คุณหมอ ทำให้เป็นโรคปวดศีรษะรุนแรงในชาตินี้ ส่วนตัวของหนูเอง ในชาติที่แล้ว เป็นลูกของคุณหมอ ก็โชคร้าย เสียชีวิตเพียงแค่10 ขวบกว่า เนื่องจากไปเล่นน้ำแล้วลื่นตกลงไปตายในแม่น้ำ ภรรยาของหมอจึงให้คุณหมอถามแม่หนูร่างทิพย์บ้างว่า เมื่อชาติก่อน คุณแม่เป็นอะไร แม่หนูก็ตอบผ่านคุณหมอว่า เมื่อชาติก่อน คุณแม่เป็นแม่ชี ถือศีลกินเพลอยู่ที่วัดค่ะ หนูน้อยบอกชื่อของเธอในชาตินี้ให้แก่คุณหมอทราบแล้วว่า หนูชื่อลีลาวดี หนูน้อยจึงได้บอกคุณหมอว่า หนูจะช่วยบอกคุณหมอล่วงหน้า ว่าคุณหมอจะต้องผ่าตัดวันไหน เพราะว่าคุณหมอต้องผ่าตัดซ้ำอีกหลายครั้ง และลีลาวดีก็บอกได้ถูกต้องทุกครั้ง การผ่าตัดแต่ละครั้ง เจ็บปวดและเป็นทุกข์ทรมานมาก บางครั้งหมอถึงกับสลบไปเอง โดยไม่ต้องพึ่งฤทธิ์ยาสลบ หลังจากผ่าตัดแต่ละครั้ง ก็มีความเจ็บปวดมาก คุณหมอจึงเรียกหนูลีลาวดีมาช่วยปัดเป่าความปวดนั้นให้หายไป บางครั้ง ปวดรุนแรงมากถึงกับต้องเรียกเป็นเสียงตะโกนว่า หนูช่วยพ่อด้วย ชั่วอึดใจเดียว ลีลาวดีก็จะมานั่งขอบเตียง เมื่อคุณหมอเห็นก็จะพูดอย่างดีใจว่า มาแล้วหรือลูก ลูกช่วยพ่อที ตอนนี้ปวดจะทนไม่ไหวแล้ว ลีลาวดีนั้นรู้สึกสงสารอดีตพ่อของตน เธอจึงเอื้ออาทรต่อคุณพ่อในชาติก่อนของเธอเป็นอันมาก เธอวางมือที่ศีรษะของคุณหมอ พูดปลอบว่า เดี๋ยวจะทุเลา ไม่นาน อาการก็ค่อยทุเลาขึ้น เหมือนที่เธอพูด จนบางครั้งไม่ต้องฉีดยาแก้ปวด เมื่อคุณหมออาการทุเลา ก็ได้สนทนา ได้ไต่ถามถึงชาติปัจจุบันนี้ ได้ความสรุปว่า ชาตินี้ หนูชื่อลีลาวดี มีพี่น้องร่วมกัน5 คน มีหนูเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว หนูเป็นไข้เลือดออกตายเมื่อ2 ปีก่อน แต่คุณพ่อกับคุณแม่ในชาตินี้รักหนูมาก พวกเขาจึงเก็บร่างกระดูกของหนูเอาไว้ หนูจึงไม่สามารถไปเกิดได้ จึงวนเวียนอยู่ที่บ้าน ที่โรงพยาบาล และที่วัดที่เก็บร่างของหนูไว้ที่ศาลาลีลาวดี เพื่อไปรับส่วนบุญจากคนที่มาวัด การติดต่อกันระหว่างลีลาวดีกับคุณหมอนั้น ได้ถูกเล่าต่อๆกันไป ทำให้มีคนมาเยี่ยมคุณหมอมากมาย และอยากฟังเรื่องราวของลีลาวดี แม้แต่พี่ชาย และลูกชายของพี่ชายของคุณหมอเอง ก็มาเพราะอยากรู้เรื่องที่คุณหมอติดต่อกับร่างทิพย์ของหนูน้อยลีลาวดีเช่นกัน ประจวบกับคุณหมออาเก ปวดกำเริบขึ้นอีก จึงร้องเรียก ให้หนูน้อยลีลาวดีร่างทิพย์ช่วย แม่หนูก็มา และมีเฉพาะคุณหมอคนเดียวที่มองเห็นร่างทิพย์นั้น พี่ชายของคุณหมอก็นั่งดู และฟังเหตุการณ์อยู่เงียบๆ คุณหมอก็ได้พูดคุยกับหนูน้อยลีลาวดี และได้ถ่ายทอดคำพูดของหนูน้อยให้ภรรยาจดไว้ ครั้งหนึ่ง คุณหมอถามว่า ผ่าแล้วทำไมไม่หาย หนูน้อยลีลาวดีก็ตอบว่า ราวๆอีก4 ปีก็จะหายค่ะ ครู่หนึ่งก็ทุเลาปวด เพราะหนูน้อยช่วยเอามือแตะที่ศีรษะของคุณหมอเช่นเดิม และหนูน้อยก็บอกว่า วันนี้ต้องไปแล้ว วันนี้หนูต้องรีบไปรับส่วนกุศลที่เขาอุทิศให้ ที่ศาลาลีลาวดีค่ะ ครั้นถูกถามว่า ส่วนกุศลเรื่องอะไร หนูน้อยก็ตอบว่า เรื่องบำเพ็ญกุศลศพใครคนหนึ่ง ที่ศาลาลีลาวดี ผู้ตายมีเหรียญตราที่อก มีสายสะพาย พี่ชายของคุณหมออยากพิสูจน์ว่าเป็นศพของใคร ที่หนูน้อยบอกว่ามีเหรียญตราและมีสายสะพาย จึงให้ลูกชายของตนรีบขับรถไปที่วัดเพื่อที่จะไปดูให้รู้ แล้วพักหนึ่งก็กลับมา ได้รู้ว่าที่ศาลาลีลาวดี ตั้งโกศศพของรองอธิการกรมเจ้าท่า ตั้งรูปถ่าย ที่ติดรูปสายสะพาย มีเหรียญตราที่อกงดงาม ตรงตามคำของหนูน้อยลีลาวดีบอกไว้ พี่ชายของคุณหมอกลับมาแล้วก็พูดสั้นๆว่า แปลกแต่จริง หนูน้อยได้กลับไปที่ศาลา เพื่อไปอนุโมทนารับส่วนบุญที่ผู้อื่นอุทิศให้ ต่อมาไม่นาน พ่อและแม่ของหนูน้อยลีลาวดีในชาติปัจจุบัน ก็ได้มาเยี่ยมคุณหมอ ได้เอาพวงมะลิพวงใจมาวางที่เตียงของคุณหมอ แล้วพูดจากันถึงเรื่องราวของหนูน้อยลีลาวดี คุณหมอเล่าบ้าง ภรรยาของคุณหมอและพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ที่รู้เรื่องการติดต่อของหนูน้อย ก็มาช่วยเล่ารายละเอียดต่างๆ ให้พ่อและแม่ของหนูน้อยฟังด้วย พ่อและแม่ของหนูน้อยลีลาวดี ได้นำรูปเด็กหญิงหลากหลายหน้าตาจำนวน 30 รูป หนึ่งในนั้นเป็นรูปของเด็กหญิงลีลาวดี มาให้คุณหมอเลือกดูว่า คนไหนเป็นเด็กหญิงลีลาวดี ที่มาติดต่อบอกว่าชาติก่อนเป็นลูกของคุณหมอ และชาตินี้เป็นลูกสาวของตน คุณหมอลุกขึ้นนั่งบนที่นอน ตรวจดูรูป แล้วหยิบรูปที่เหมือนหนูน้อยลีลาวดีในร่างทิพย์ออกมา บอกว่า คนนี้แหละที่มาหา พ่อคุณหมอยืนยันตรงกัน พ่อกับแม่ของหนูน้อยในชาตินี้ ถึงกับร้องไห้เสียงดัง เหลือที่จะกั้นไว้ได้ ทั้งสองนั่งเช็ดน้ำตา ยืนยันว่า คนนี้แหละ ลูกสาวของฉัน ชื่อลีลาวดี จากนั้น พ่อกับแม่ในชาตินี้ ก็ยังเล่าถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเด็กน้อย ที่ตรงกับที่ร่างทิพย์หนูน้อยลีลาวดี ได้บอกกับคุณหมอทุกประการ พ่อเด็กถามคุณหมอว่า เวลานี้ ลูกลีลาวดีอยู่ที่ไหน คุณหมอก็บอกว่า หนูลีลาวดียังอยู่แถวๆนี้แหละครับ มาหาผมเกือบทุกคืน และคุณหมอก็ยังบอกพ่อกับแม่ของเด็กให้ทราบว่า หนูน้อยลีลาวดีบ่นว่า เสียดายที่คนงานยกขาอย่างพิงพวงหลีดไปเกี่ยวกับระยะโคมไฟ ที่ศาลาลีลาวดี ทำให้ตกลงมาแตกหลายอัน พ่อกับแม่ของเด็กน้อย จึงสั่งให้คนรีบขับรถไปดู ก็จริงอย่างที่หมอพูด จึงสั่งให้คนติดต่อช่างไฟ เพื่อมาเปลี่ยนระยะใหม่ ให้เรียบร้อยในวันรุ่งขึ้น ทางพ่อกับแม่นั้นยังเล่าให้คุณหมอฟังเรื่องประหลาดว่า เช้าวันหนึ่งที่ร้านที่กระผมทำงานอยู่ข้างวัด มีพระภิกษุ5 รูป ตรงมาที่ร้านพร้อมกับลูกศิษย์อีก 2-3 คน ลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่า พระมาแล้วครับ ผมและภรรยาซึ่งคือแม่ของหนูน้อยลีลาวดี ก็ยืนงงกันอยู่สักครู่ จึงถามพระกลับไปด้วยความประหลาดใจว่า พระคุณเจ้ามาเรื่องอะไรหรือขอรับ พระรูปหนึ่งก็ตอบกระผมว่า เมื่อวานตอนเย็น มีเด็กหญิงคนหนึ่งไปนิมนต์พระให้มารับสังฆทาน5 รูปที่ร้านนี้ พ่อของหนูน้อยบอกปฏิเสธว่า ไม่เคยให้เด็กคนไหนไปนิมนต์พระนะครับ พระรูปหนึ่งเหลือบเห็นรูปถ่ายของหนูน้อยลีลาวดี ที่แขวนไว้ที่ฝาข้างร้าน จึงชี้ไปแล้วบอกว่า หนูน้อยคนนี้แหละที่อยู่ในภาพถ่าย ไปนิมนต์อาตมา ในขณะที่อาตมาทั้ง3 รูปทำวัดเย็นเสร็จ ออกมานั่งอยู่ข้างโบสถ์ยังไม่ทันกลับกุฏิ เด็กผู้หญิงคนนี้แหละ เดินเข้าไปหาบอกอาตมา อาตมานั่งอยู่3 รูป จึงไปนิมนต์เพิ่มอีก2 รูปให้ครบ5 รูปตามที่หนูน้อยนั้นบอกเอาไว้ พ่อของหนูน้อยลีลาวดีได้ทราบรายละเอียดก็ตะลึง ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ พระท่านไม่เคยรู้จักหนูน้อยลีลาวดีมาก่อน และไม่รู้ด้วยว่าเธอตายไปแล้ว จะเป็นเรื่องที่เกิดโดยบังเอิญก็มิใช่ หรือจะเป็นเรื่องที่ปั้นแต่งก็คงเป็นไปไม่ได้ ลีลาวดีอาจจะอยากได้บุญ จึงไปนิมนต์พระท่านมาจริงๆ ความจริงวันนั้นก็ตรงกับวันตายของหนูน้อยลีลาวดีด้วย ผมกับแม่ของหนูน้อย ตั้งใจที่จะตักบาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้หนูน้อยอยู่แล้ว จึงเปลี่ยนเป็นจัดถวายสังฆทานให้ตามความประสงค์ของลูกสาวของผม ที่อุตส่าห์ปรากฏร่างไปนิมนต์พระด้วยตนเอง พ่อและแม่ของลีลาวดี จึงถามหมออาเกก่อนที่จะจากลาว่า ลูกลีลาวดีพูดหรือเปล่าว่า วิญญาณของเธอจะไปที่ไหนต่อ คุณหมอตอบว่า หนูลีลาวดีบอกว่า ไม่ช้าก็จะไปเกิดเป็นคนแล้ว ผู้แม่ของหนูน้อยได้ยินดังนั้น ถึงกับยกมือไหว้ พึมพำว่า เกิดชาติใดฉันใด ขอให้ได้มาเกิดเป็นลูกแม่อีกนะลูก ด้วยความรักและความคิดถึงลูกสาวของตน แล้วก็ได้ลาคุณหมอไป ต่อมาวันหนึ่ง คุณหมอปวดบริเวณคิ้ว ลามตั้งแต่ขมับไปถึงกระหม่อม ทั้งปวด ทั้งแสบ พยายามเข้าสมาธิก็ไม่วายปวด คุณหมอนึกถึงหนูน้อยลีลาวดี แล้วหนูน้อยลีลาวดีก็มาปรากฏแก่คุณหมอเช่นเคย คุณหมอพูดทำนองทักทายก่อนว่า มาแล้วหรือลูก ต่อหน้าภรรยา และพยาบาลเฝ้าไข้ และยังมีพยาบาลเฝ้าเวรที่ตึกมาร่วมด้วย คุณหมอถามย้ำอีกครั้งว่า เมื่อไหร่พ่อจะหมดเวรหมดกรรมเสียที มันทรมานจริงๆ หนูน้อยลีลาวดีก็บอกว่า อีก4 ปีพ่อจึงจะพบหมอที่รักษาหายขาดได้ เมื่อนั้นก็หมดเวร แล้วจะมีความสุขตลอดไปนะคะ เพราะกุศลกรรมตามให้ผลแล้วค่ะ หนูน้อยยังบอกอีกด้วยว่า วันพรุ่งนี้พ่อจะได้รับการผ่าตัดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากวันอาทิตย์พ่อก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ คุณหมอถามเธอว่า ถ้ามันยังไม่หายจะกลับยังไง หนูน้อยในร่างทิพย์ก็ตอบว่า ก็ยังมีกรรมเบาๆเหลืออยู่ ถึงจะเป็นก็ไม่รุนแรงเท่าคราวนี้หรอกค่ะพ่อ เวลาพ่อกลับบ้านแล้ว พ่อจะนั่งเรียกลูกให้มาหาแบบนี้ได้ไหม คุณหมอถามอย่างอาลัยลูกสาวในชาติก่อน หนูน้อยในร่างทิพย์ก็ตอบพ่อว่า หนูจำต้องลาไปเกิดแล้ว คราวนี้หนูจะเกิดเป็นผู้ชาย แล้วหนูก็จะเข้าบ้านพ่อไม่ได้ เจ้าที่เจ้าทางเขาห้ามจ้ะพ่อ หนูน้อยในร่างทิพย์กล่าวอำลาพ่อในอดีตของตนว่า หนูลาพ่อเลยนะ ทีนี้จะไม่ได้มาหาพ่ออีกแล้ว พ่ออย่าลืมทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เขา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะพ่อนะ เธอพูดคำสุดท้ายอย่างเอื้ออาทรห่วงใยต่อคุณพ่อของเธอมาก เช้าวันอาทิตย์ อย่างที่หนูลีลาวดีบอกไว้ คุณหมอก็ได้กลับบ้าน ตอนนั่งรถกลับ คุณหมอก็ถือรูปของหนูน้อยลีลาวดีไว้ สั่งให้คนขับรถแวะที่วัด เพื่อไปดูศาลาลีลาวดี พบว่าประตูเหล็กปิด คุณหมอจึงยืนอยู่นอกประตู พนมมืออธิษฐานจิต อุทิศส่วนกุศลให้หนูน้อยลีลาวดี แล้วพูดว่า ต่อไปพ่อจะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ เมื่อสวดมนต์ทุกวัน ก็จะอุทิศส่วนกุศลให้หนูทุกวัน ตราบจนวันตาย และขอให้ได้พบกัน เป็นพ่อลูกกันอีกทุกชาติไป ต่อมา4 ปี คุณหมออาเกก็ได้พบหมอผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางศัลยกรรม ได้รับการรักษาจากหมอท่านนั้น โดยฉีดยาเข้าสมอง กระทั่งหายขาดในที่สุด ตามกำหนดเวลาของหนูน้อยลีลาวดี ที่เคยบอกเอาไว้